สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานเกษตรโปรพัฒน์อาจารย์เล็กนะครับ ก็ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมแปลงมะนาวของลุงกมลนะครับ สวัสดีครับลุงกมล
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับอาเที่ยวที่แล้วมาดู
ครับ
นะไม่ดกเท่านี้นะ
ครับ ครับครับครับ
วันนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โหดกมาก
ครับครับ
ทำไมถึงเยอะอย่างนี้ครับลุงกมล
เพราะ ที่ดกเนี่ยเราใช้เป็นชีวภาพไงแต่แล้วทางดินเนี่ยเราก็ใช้เป็นเป็น
ครับ
มูลสัตว์ขี้วัวขี้แพะเนี่ย
ครับ
เอาเอามาใส่แล้วก็ ใช้แร่ โรยผสม
ตามระบบโปรพัฒน์เลย
โพพัดแล้วก็ฉีดด้วยเมจิกมิราเคิล ช่วงที่เราเราจะทำดอก
มะนาวนี่พันแป้นพวง
บรรพงครับ
นะครับแป้นพวงนี่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้โอ้โห
เอาผมอันเนี้ยก็ ถ้าเมษานี่ก็ถึงแล้วเนี่ยแปดแปดปีเต็ม
แปดปีเต็ม
ครับครับ
ปกติทั่วๆไปที่เขาปลูกมะนาวกันเนี่ยเขาเก็บลูกได้ถึงกี่ปีครับ
ก่อนที่ผมทำเนี่ยมันประมาณสิบเจ็ดปีก่อนพอปีที่สามก็เหลืองหมดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยถ้าถ้าถ้าติดอย่างนี้นะปีเดียวตายเลย
ปีเดียวตายเลยแต่ของของลุงกมลนี่ทุกปี
ครับมาเพราะ ทุกปีทุกปีครับ
ไม่มีน้อยไม่มีเยอะแบบ
มันมันไม่จะเยอะขึ้นทุกปีครับ
ดกอย่างเดียวนะ อ่าคราวนี้กิ่งพันธุ์ของลุงกมลในโอกาสวันข้างหน้าเกษตรกรที่อยากจะเอาไปปลูกเนี่ยพันธุ์แป้นผงลุงกมลเนี่ยสั่งซื้อได้ลุงกมลกิ่งเท่าไหร่ครับ
ครับถ้ามาเอาจากสวนเนี่ยกิ่งละห้าสิบถ้าให้ผมส่งเนี่ยหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบแต่ถ้าถ้าไกลมากก็เจ็ดสิบมันมันอยู่ที่ค่าค่าน้ำหนัก
ครับ อ๋อ อ่านะ
ก็ก็ก็ไม่เกินเจ็ดสิบครับ
อ่าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากอยากได้กิ่งพันธุ์ของมะนาวแป้นพวงของสวนลุงกมลเนี่ยเจ็ดปียังอย่างนี้เลยครับเกษตรกรติดต่อลุงกมลได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกศูนย์สองเก้าห้าแปดหกสาม
อ่าอีกทีครับ
ศูนย์แปดหกศูนย์สองเก้าห้าแปดหกสาม
นะครับหรือว่าสนใจศึกษาขอคำแนะนำได้ติดต่อที่เกษตรโปรพัฒน์ก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์
แล้วติดติดอาจารย์เล็กก็ได้ไปแล้ว ครับครับ
แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด แปด นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณลุงกมลมากที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกมะนาวแบบโอ้โหเกษตรชีวภาพจริงๆใช้ด้วยระบบโปรพัฒน์นะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
เจ็ดปีอย่างนี้ครับวันนี้ทีมงานเราก็ขอลาไปก่อน
ครับครับ
ครับขอบคุณลุงกมลมากครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับ